มาฝึกอ่านคำที่ประวิสรรชนีย์และคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์กันค่ะ ในเบื้องต้นอันแรกนะคะ เราจะมาฝึกอ่านคำที่มีรูปสระอะนะคะ และออกเสียงอะ แบบนี้เราเรียกว่าคำที่ประวิสรรชนีย์ค่ะ คำในชุดที่หนึ่ง เมื่อไหร่นะคะ ที่คำนั้นมีรูปสระอะอยู่ที่พยางค์หน้า เราจะออกเสียงอะเพียงแค่ครึ่งเสียงเท่านั้นค่ะ เช่น กระซิบ กระซิบ กระดาษ กระดาษ กระดูก กระดูก กะทิ กะทิ กะเพรา กะเพรา คะน้า คะน้า บะหมี่ บะหมี่ ประกอบ ประกอบ ประกาศ ประกาศ มะเร็ง มะเร็ง ระกา ระกา สะดวก สะดวก ต่อมาเป็นคำในชุดที่สองนะคะ คำในชุดที่สองนี้ รูปสระอะจะประสมอยู่ที่พยางค์หลังนะคะ ดังนั้นเราจะออกเสียงอะเต็มเสียง ดังนี้ค่ะ จังหวะ ซาบะ ธุระ มานะ ระยะ ลักษณะ ศิลปะ หิมะ อิสระ อีกครั้งนะคะ จังหวะ ซาบะ ธุระ มานะ ระยะ ลักษณะ ศิลปะ หิมะ อิสระ เราจะเห็นได้ว่าเมื่อไหร่ที่คำนั้นมีรูปสระอะอยู่ที่พยางค์ท้าย เราจะออกเสียงอะแบบเต็มเสียงเลยค่ะ และเมื่อมีคำที่ประวิสรรชนีย์ไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ค่ะ คำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ก็คือคำที่ไม่มีรูปสระอะ แต่ยังคงออกเสียงเป็นอะอยู่ค่ะ เช่น คำว่า ถนน พลังงาน สบาย อธิบาย อร่อย อนามัย แบบนี้ก็จะออกเสียงอะแบบครึ่งเสียงนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ ชุดที่สองนี้ก็ยังคงออกเสียงอะแบบครึ่งเสียงอยู่ แต่คำที่เป็นเสียงอะนั้นนะคะ จะอยู่ที่พยางค์ตรงกลาง เช่นคำว่า คุณภาพ จักรยาน ผลิตภัณฑ์ วรรณยุกต์ สุขภาพ ธนบัตร เป็นต้นค่ะ เมื่อเด็กๆนะคะได้ฝึกอ่านแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายภาพตอนที่เด็กๆฝึกอ่านส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ